จัดการบ้าน
วิ่งไปวิ่งวะวิ่งไปยิงวะ วิ่ง
เอาดิ
ลงลง วัดไอ้ไม่ใช่ออสการ์ไปไหนอะ
ออสการ์อยู่ตรงรถไงไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นรถ
เล็งปืนใส่หัวออสการ์อยู่เนี่ยไม่เห็นจริงเหรอข้างร้าน
ข้างร้าน
ข้างร้าน พร้อมแล้วบอก
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
เข้าไปฮะ ล่วงตัวหนึ่งล่วงตัวหนึ่ง
หลังชั้นหลัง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 
ล่วงสองล่วง
อาพี่โก้
เหลือกี่ตัวมันเหลือกี่ตัวมันเหลือกี่ตัวมันเหลือกี่ตัว
อามิโก้แกหล่นมาตายแล้ววะ
เราจะเจ็บปาก
โอ้ยไอ้นี่เจ็บมากเลยจัดการบ้าน โอ้
ช่วยเจ้าช่วยเจ้า
แก
บ้าเอ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยฉัน
โอ้สายเก็บตั้งเยอะเว้ยเลย